อีกหนึ่งรุ่นครับ Fish Tech
ไม่รู้
แน่
What's that?
ถ้าใครเคยเห็นนะครับนันนิกอามันโดครับ เขาจะใช้ตัวนี้ในการ ตกปลาทั้งชะโดและช่อน กำลังเบรกเหลือๆ ตัวนี้รู้สึกว่าด้านในเขาจะมีอยู่ 2 ระบบ นะฮะ ลูกปืนก็เป็นลูกปืนเจแปน นะฮะ Fish Tech Cobra CB 100 ตอนนี้ร้านข้ามขอบมีเฉพาะหมุนซ้ายเท่านั้นนะครับ แล้วก็สีนี้เท่านั้นนะ มีเฉพาะสีนี้นะครับ ปกติรุ่นนี้จะมี 2 สีนะครับ คือ
3
3 สี 3 สี สีที่เห็นนี่ก็จะเป็นสีลุงลุง น็อปตรงนี้เบรกตรงนี้ก็สีนี้นะครับ หลังก็จะเป็นสีอมเขียวปีกทับทิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับแม่เหล็ก มีกี่เบอร์อะ เดี๋ยวลองหมุนให้ดูเลยนะ อันนี้ของเพิ่งมานะครับ ถ้าใครสงสัยก็ลองสอบถาม คำอธิบายข้างล่างได้ หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับ
มี 6เบอร์ 6
มีอยู่ 5 6 เบอร์ 6 เบอร์นะครับ ตัวนี้ก็ปรับ เห็นว่าตีไกลอยู่เหมือนกันนะ
5เบอร์5เบอร์
5 5 5 เบอร์ อ่ะ เรามาพูดในเรื่องของสเปคกัน นี่ราคาก็เห็นตามนี้นะครับ Fish Tech Cobra CB 100 ตัว ล่าสุดนะครับ ที่นันนิกเอามาใช้ในการเข้าเขื่อนเข้าไม้ข้างทาง นะ ตัวนี้เป็นเฟรมเป็น graphite frame นะครับ นะฮะอลูมิเนียม spool แล้วก็ด้ามจับก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ นะ ตัวนี้รอบอยู่ที่ 7.3 รับแม็กแดกนี่ แรงดึง
การกำลังเบรก
กำลังเบรกนะ 8 กิโลนะครับ ตัวนี้ 8 กิโล ลูกปืนอยู่ที่ 10 บวก 1 10 บวก 1 นะครับ มาดูต่อลูกปืนตีกลับ น้ำหนักโดยรวมตอนนี้ก็จะเป็น 215 กรัมนะฮะ 215 กรัม มาดูสาย PE ที่ใส่เข้าไปนะ หน้าตัด 0.22 ก็ 100 เมตร 0.18 ก็ 140 เมตร 0.18 นี่ก็ประมาณ PE อะไร 1
ประมาณ1.5
1.5 ประมาณ 1.2 1.5 นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ
1.5
ประมาณ 1.5 นะ 0.18 140 เมตรเนี่ย 1.5 ตีช่อนข้างทางสบายๆเลย เรามาดู spool ครับ spool ตัวนี้จะเป็น spool ที่ทำมาใหม่ นะ NK Spoon ตัวนี้รู้สึกว่า เขาปรับปรุงมาจากรุ่นตัวก่อนนะ ครับลูกปืนนี่รู้สึกว่าลื่นมากด้านในเป็นลูกปืนญี่ปุ่นละ ลื่นสเปคด้านในมาเต็มที่เลย นะ มาหมุนดูกัน ลื่นไม่ลื่น โอ้โห ลื่นใช้ได้นะ ตัวนี้ลื่นใช้ได้ ขอฟังระบบเสียงของ แกนหน่วงหน่อย ปรับหน่วง มีคลิกไหม มีคลิกด้วยตัวนี้มีคลิก เบรกแล้วครับ เบรกโหเสียงใสเหมือนกันนะ เสียงเบรกนี่ก็ใสอยู่ ต่อไปตัวนี้นี่เวลาปลาลากออกไปมีเสียงไหมไม่มีนะ ลากออกไปไม่มีเสียงนะครับขอเปิดฝาหน่อยครับ โชว์ฝาหน่อยวิธีเปิดฝาทำไงเอ่ย ทำไง ยก น่าจะดึงตรงๆไหมหรือว่าบิดลงป่ะ
ปิดลองครับ
บิดลง มีสวิตช์เปิดไหม
มีครับ
อ๋อมีเดือยตรงนี้นะครับ
ดันไปข้างหน้า
เดือยตรงนี้ดันไปข้างหน้า
ก็เปิด
ดันเสร็จปุ๊บแล้วก็บิดลงแล้วก็เปิดขอดูฝาฝั่ง เม็ดนี่ครับ เม็ดแม่เหล็กนะครับ10ตัว โอ้โหเยอะเยอะใช้ได้ ระบบเฟืองข้างในครับดูนะครับ10ตัวมีลูกปืนมีตลับลูกปืน1ตลับ แล้วมาดูตัว spool ครับ ชักแกน spool ออกมาหน่อย หลังนี้ก็จะมีอีก1ลูกปืนนะฮะ ก็เป็นทั่วไปพื้นฐานเลยนะครับขอดูตัว spool หน่อย เนี่ยชอบตัวเนี้ย มีน้ำหนักหนักไหม ไม่ค่อยหนักใช่ไหมถือว่า เบาอยู่นะครับ มาดู ฝั่งนี้นี่ เขาเรียกว่าแกน
เฟืองกันสปู
เฟืองแกน spool นะเป็นทองเหลืองเหมือนกัน ด้านในก็ลื่นอ่ะ10ลูกปืนนี่ก็ถือว่าพิ้วๆเลย เห็นถ้าอยากรู้ว่าไกลไม่ไกลลองเข้าไปดูครับของนานิกอามันโดนะ ตีไกลแน่นอน เงียบด้วยบางทีรู้สึกว่ามันฟีดฟีดด้วยนะ มีเสียงนิดๆนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทอ่ะเดี๋ยวลองหมุนอีกทีนึง ลองหมุนอีกทีนึง Fish Tech รุ่น Cobra CB 100 1,600 บาท EMS 80 บาทครับ นะ ลื่น หลังก็สวยเนาะดูดิโครงหลังอะไร สวยหมดทุกอย่าง หมุน ปล่อยกด free spool โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด ถ้าหลุดนี่ขายมือสองในราคา500 บาทฮะ <laughs> นี่ ตามนี้ รอก Fish Tech Cobra CB 100 นะ ถ้าใครอยากซื้อสาย PE ไปด้วยก็มีนะ ทางร้านก็จัดจำหน่าย มีครับ มีของ Pioneer นะครับ Pioneer ก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะ จะมีทั้งเอาไป เอจิ้ง หรือว่าเอาไปตกหมึก ตกปลาทั่วไปสายมันก็จะมีหลากหลายเบอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะยาวประมาณ 150 เมตร นะฮะ PE 1 0.6 นะครับ 0.4 0.2 เล็กสุดนะ ตอนนี้นะครับ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ Pioneer นะครับ ต่อมาก็นี่จะเป็นสายลวด ลวดอ่อน ลวดสลิง สายอ่อนนะครับ เขียนว่า nylon coat มาอีกฝั่งหนึ่ง ด้านบนนี่จะเป็นของ Sunline ตัว top top ครับ top top จะอยู่ข้างบนนี่เลยครับ Duel Duel ก็มีนะครับ ตัวนี้ ลงมาก็จะเป็นของ Daiwa ต่อมาเป็นของ Shimano นะฮะ Shimano ก็มาถัก 8 ก็จะระบุเลยครับ เป็นสาย PE นะครับ 10 ปอนด์ 20 ปอนด์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Daiwa Daiwa ก็จะระบุเลยครับ 6 ปอนด์ 8 ปอนด์ 10 ปอนด์ 15 ปอนด์นะครับ ลงมาก็จะเป็นของนี่ตามที่ดูด้านล่างจะเป็น G-Max เหนียวนะ เหนียวถือว่าใช้ได้ G-Max ก็จะมีหลายเบอร์ครับ ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่เบอร์ 0.4 0.6 0.8 1 1.5 2 นะฮะ แล้วก็จะเป็นของ Okuma Okuma ก็จะมีไซส์นี้ ตามนี้ ดูเทนไกก็มีครับ ด้านล่างก็จะเป็นของโทมานะนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสาย shock leader สาย fluoro นะครับ ชอบก็ capture หน้าจอไว้ แล้วก็เข้ามาถามได้ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและตกกุ้ง มาใหม่ครับ คันไม้คันมือ ก่อนจะจบนะ ก่อนจะจบ คันไม้คันมือครับ กบเตะมาใหม่ เตะจิ๋วเบ็ดทางเดียว ช่วงนี้กำลังฮิตเลย ช่อนข้างทาง ช่อนบ่อ ตัวเนี้ยเป็นซุปเปอร์จิ๋วของเพิ่งลงมาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 สี 5 สีนะ กบเตะนี่ ถ้าดูในคลิปของน้องหมิวเขาจะใช้สีชมพูตัวนี้เลยนะฮะ มีอะไหล่เปลี่ยน มีตีนเตะ ขาแยกด้วยนะฮะ กบยางจิ๋ว ตัวนี้จิ๋ว ตัวนี้จะใหญ่ นี่นะ ตามนี้เลยครับ ราคาก็ตามที่เห็นในรูปเลยนะครับ นี่ก็มาใหม่นะครับ หยดยางแก้คัน ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางคันไม้คันมือนะครับ ถ้าอยากเห็นคลิปรีวิวก็เข้าไปดีที่ช่องเด็กตกปลานะครับ ดูนี่นะ เด็กตกปลา YouTube มีนะครับ เด็กตกปลานะครับ เข้าไปดูได้เลยว่าสินค้าแต่ละประเภทที่เขาจัดจำหน่าย เขาจะมีการเทสให้ดูว่าสินค้าเป็นแบบไหน ปลากินแบบไหน action ของแต่ละตัวออกมาเป็นยังไง ก็ลองเข้าไปดูได้ฮะ นี่อันนี้มาใหม่ อันนี้มาใหม่ของร้านเพิ่งเห็น อันนี้สายกระพง สายกระพง สายช่อน มานี่เลย เดี๋ยวช่วงนี้เชียงใหม่มีบุฟเฟ่ปลากระพงครับ นะ ของก็เข้ามาเรื่อยๆ ตั้งแต่บ่อเปิดก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ นะ มีตามที่เห็น ตัวนี้ก็จะมีของ King Frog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  นี่ อันนี้ตัว 200 อันนี้ตัว 150 มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ 20 กรัม Swim Deep ลึกอยู่ที่ 1.8 ถึง 3 เมตร นี่นะครับ นี่ สีตามที่เห็น ตัวเล็ก 120 ตัวใหญ่ 200 บาท ไปกันก่อนดีกว่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วย อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาไปละ จบกันที่ Fish Tech Cobra ครับ นี่แหละครับ 1,600 บาท ค่าจัดส่ง 80 บาท